สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ค่ะอชิตาอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ มากับเพื่อนสาว
น้องอ้อน
ไปยืนสวยอะไรอยู่ด้วย
น้องอ้อนค่ะสวัสดีค่ะ
ไปยืนสวยอยู่ข้างหลัง มากับเพื่อนสาวนะคะ เราก็ ที่วัดนะคะ ที่วัดโบสถ์วัดอยู่ฝั่งโน้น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 นะคะ ข้างหลังโน้นข้างหลังโน้นนะคะ เขาก็จะพระนะคะ ท่านก็จะพายเรือข้ามฝั่งมานะคะ เพื่อที่จะมารับบาตรจากญาติโยมนะคะ ทุกคนเราก็มีโอกาสนะคะ เราก็เลยมาตักบาตรตอนเช้านะคะ ที่นี่นะคะโอ้โหแบบว่า น่ารักมากเลยอ่ะเนาะแบบว่าไม่เคยแบบตักบาตร
ได้ลง อบอุ่นนะคะ
แบบนี้นะคะ แล้วก็มีแบบผู้คนมาตักบาตรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทุกคนได้รับศีลรับพรแต่เช้าเลยนะคะ ก็ถือว่าวันนี้เอาบุญมาฝากเพื่อนๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ การตักบาตรนะคะ ไปไปค่ะไปค่ะ
ครับเดี๋ยวคนสุดท้ายใส่บาตรเสร็จหลวงพ่อจะให้พรร่วมกันนะครับ
ไม่รู้ค่ะ <laughs> น่าจะเฉพาะเขามั้งคะ
ใส่บาตรไหมครับ
ค่ะ
ท่านไหนต้องการซองกฐินมีทองกฐินนะครับ
วันเกิดน้องใช่ไหมน้องเป็นคนใส่เลยลูก
สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ขอเหล่าเทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาท่านภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ด้วยอำนาจพระพุทธเจ้าทั้งปวงขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
พระท่านพายเรือกลับแล้วนะคะ
พร้อมนะคะมองกล้องนะคะ ขอเป็นพนมมืออนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ พนมมือ อนุโมทนาบุญนะคะ ขอเป็นรักเมืองอุทัยค่ะมาอุทัยรักน้อยๆรักบ่อยๆแล้วก็รักนานๆรักตลอดกาลที่เมืองอุทัยนะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ตักบาตรลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รับศีลรับพรกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องไปเดินตลาดนะคะ เดินชมตลาดนะคะ แต่ว่าก็จะต้องขอลาปิดคลิปกันแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปท้ายๆการเดินตลาดมาให้ชมนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ยาซา ตรงนี้ก็คือบรรยากาศตลาดสดยามเช้านะคะ ก็จะมีทุกเช้านะคะ ทุกเช้าแล้วก็ทุกเย็นด้วยนะคะ มีช่วงเช้าช่วงเย็น
ก่อนได้นะจ๊ะป่ากันจ้า
อ๋อ ปราสาทไม้มงคล
ก่อนได้นะลูกสาวมีรักมีเจอเขาหลงเลยลูก
อ๋อ
จ้ะ
รังใหญ่มาก
จ้าหลังใหญ่มาก
โอ
พึ่งป่านะลูก
้ อืม ตรงนี้ก็จะขายปลาแดดเดียวนะคะ ตากกันสดๆบนนี้เลย แผงขายผักค่ะทุกคน ข้าวโพดคั่วนะคะ มีทุกที่ทั่วโลกเลยนะคะทุกคน ที่กรีซก็มีนะคะแบบนี้
เมื่อวานซื้อเจ้านั้นไป
มันต้องไปบ่งลงนะ
อืม <chuckles> ดู อ๋อ ต้นกัญชา ต้นละ50 บาทโอ้โหต้นสูงมาก ต้นสูงท่วมหัวสูงเท่าเราเลยเนี่ยต้นละ50 บาท ข้าวโพดปิ้งค่ะ อืม
ไม่ทันหลายเรื่องเดี๋ยวให้ลูกชายไปส่งทำงานด้วยไง
ถ่ายรูปในตลาดให้หน่อย
อันนี้คือเป็นปลาแม่น้ำในนี้แหละใช่ไหมคะอ๋อ มีแบบลมควันด้วย ปลาข้าวหมากของโปรดเลย อันนี้คือปลาเนื้ออ่อนโอ้ตัวใหญ่มาก อืม อืม หน่อไม้ ขนุน อืมหอมหอมหอมมาก ใบเตย5 บาทนึกถึงที่กรีซเลย ที่กรีซเนี่ยแพงมาก หาสดไม่ได้เลยได้มีแต่แบบแช่แข็ง
ตลาดโบราณริมน้ำใช่ไหม
อืม ว้ายดูเม็ดขนุน
ได้คอยได้นะคะ
อืม คือการมาเดินตลาดนี่นะคะมันเป็นแบบ เปรียบเทียบอารมณ์ระหว่างการไปเดินชอปปิงในห้างนะคะคืออชิตาชอบเดินตลาดมากกว่านะคะ มะกอกเธอมะกอกมะกอกมะกอกส้มตำ
อืม
สนใจไหม
สนใจ
เอาสักถุงไหม
เอาไปตามบ้านเราเนาะ
เอาไปตำบ้านเรา <laughs> เรามาเดินตั้งไกล
เอาถุงเดียวเหรอพี่
เราได้มะกอกนะคะ นี่นี่ตังอยู่นี่
อ๋อ
อันนี้นี่อุ้ยเหรียญเหรียญ
เลยยังไงไกลจังเรา
เอา
ถ้าพี่ทานไม่หมดพี่เอาใส่ช่องฟิตไว้นะคะ
ค่
อ๋อ
มันจะทานได้เป็นปีเลย
ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
3 วันก็หมดแล้วนะนี่
<laughs> ใช่ใช่3 วันก็หมด
มะกอกไม่ถึง10 ลูก 3 วันก็หมดแล้ว
<laughs> ดู อ่ะเดี๋ยวให้ชม
ไม่ถึง3 วันบางเช้าตอนเช้ากลางวันเย็น
ให้ชม ปลาร้าอันนี้ปลาร้าปลาอะไรคะ
ปลาสร้อยจ้ะ
ปลาสร้อยนะคะ
ปลาสวาย
อันนี้ปลาสวายแล้วก็ปลานิล
อันนี้จ้ะมันจากไหนจ๊ะเนี่ย
มาจากกรุงเทพค่ะ
เที่ยว
<laughs> ขอบคุณค่ะ นี่ไงขนมครกแบบโบราณที่ว่าใส่อะไร
เออ
หอม
ต้นหอมค่ะ ใช่
เออสนใจไหม
สนใจ
นี่ไงดื้อ
มีแต่หอมใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ อ๋อ
นี่ไง
สนใจค่ะ
มีแต่หอมนะคะ
อยู่เนี่ยต้องเห็น
สาหร่ายน้ำจืด
บ้านถ้าไปเอาไปทำไม่รู้ไข่ผำหรือลาบเทาถ้าไปทำ
ทำไหม มันคือไข่ผำ
ผำแม่นบ่ไข่ผำอ๋อ
มันคือไข่ผำ
อ๋อ 20 ไข่ผำ
เอาไปทำอะไรไข่เจียวได้ไหม
ได้
ได้ใส่ไข่เจียวแล้ว
เหรอ
ได้
ลองไหมเธอ
ใส่ไข่ตุ๋น
เอา 40
ลองไหม
ก็ได้
บาทเอง
เออเดี๋ยวเอาไปเจียวที่ไร่เอาไปให้แม่เจียวอันนี้ถ้าเกิดว่า สักเที่ยงอะไรเงี้ยมันจะเสียไหมไม่เสียนะคะ
ไม่เสีย ค่ะ มันเพิ่งมาซ้อน
โอเคโอเคนี่นี่นี่ตั้งอยู่นี่
ถุงนึงเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> วันช้อปปิ้ง <laughs> ช้อปปิ้งตลาด อ่ะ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 อวดอวด <laughs> เดี๋ยวเรารอขนมครก อ้าวเท่าไหร่คะ
20 บาทจ้ะ
เดี๋ยวเอาแบงค์20
20 โอเค นี่นะคะแบบร้อนๆนะคะร้อนๆจากเตาเลย นะคะ คนสวยช้อปปิ้งอีกแล้วค่ะ <laughs>
ที่หมูมันก็จะเป็น
อันนี้คือปลาอะไรคะ
ตอนแรก
ปลาแรดนะคะฟังดีๆนะคะปลาแรดเป็นปลาประจำของจังหวัดเลยใช่ไหมคะขึ้นชื่อมากถ้ามาอุทัยต้องได้กินปลาแรดค่ะทุกคน ขายยังไงคะ
5 ห่อ 20 ค่ะ
5 ห่อ 20
เอาไหมพี่แอน
เอาไปฝากยายโอ่ง
เอาแบงค์ 20หนูนี่
<laughs> เอาไปฝากยายโอ่ง
เอา 20 ค่ะ
ซื้อขนมปังไปฝากในโอ่งอ่ะ
อ๋อค่ะ ได้หมดค่ะ <laughs>
อะไรดีจ้า
5 ห่อ 20
อืม
ที่เห็นเขาขายในนั้นไหม 180
ใส่ไส้เหรอคะ ใส่ไส้ ใส่ไส้กล้วยแล้วก็อะไร
เอาใส่ไส้ค่ะ
เอาใส่ไส้
ทอง 20 บาทขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เห็นที่เขาขายในนั้นไหม180
ที่ไหน
ที่เขาหลอกข่าวช่องสาม ที่ย้ายคนนั้นอ่ะ
อ๋อ อ๋อเออเออเออ มีหาบถั่วด้วยค่ะทุกคน <laughs> ยังมีอยู่นะคะถั่วเป็นหาบนะคะ ปลาแห้ง ปลาสลิด ปลาสลิดแดดเดียวเหรอคะขายยังไงคะ โลละ250อ๋อ อืมเรากลับวันไหนเดี๋ยวเราค่อยแวะมาเอาตอนกลับดีกว่าตอนเย็นก็มาไหมคะ ไม่มามาแต่ตอนเช้าใช่ไหมคะอ๋อโอเคโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ แต่หนูจะเข้าป่าเข้าเขาไงไม่มีตู้เย็นเก็บไงเดี๋ยวกลัวมันจะเน่า <laughs> ค่ะ ปลาอะไรคะอันนี้ ปลาขยงอ๋อ คือปลาน่ะอุดมสมบูรณ์มากอะ
ผลผักผลไม้ก็อุดมสมบูรณ์ใช่ไหม
เออผักผลไม้อุดมสมบูรณ์
บักหุ่งมะเขือเทศพริกนี่อยู่ในร้านโอ้ค่อยกินส้มตำใต้เลย
โอ้โอ้ คือ คืออยู่เมืองไทยนี่แบบว่า
ถ้าอย่างเงี้ยหนูชอบไล่ตรงนี้เนี่ย
มันคืออะไรอะอะไรพุท
เชื่อม
อ๋อพุทรากวน กล้วย กะเพรา อยากเอากะเพรากับกรีซ <laughs> มะละกอ ทุกอย่างไปกินที่ไร่เรา <laughs> ปลาดุก ปลาดุกย่าง อ้อนอยากกินอะไรอ้อน
หนูอยากกินแต่ส้มตำบ้านพี่
อืม อืม เห็นอะไรล่ะก็ไม่เห็นเป็นไรเลย คนสวยเข้ากล้องไม่ได้หรอ <laughs> นี่ขี้เหล็ก ขี้เหล็กต้ม เออถั่วต้มปลาดุกย่าง อันนี้หนังมัน
จ้าหนังมันนะ
หนังแล้วอันนี้ตัว ตัวที่มันไม่เป็นอันนี้ตัวเป็นๆนะคะ <laughs> นั่นก็คือกรรมวิธีในการลอกหนัง <laughs> วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณแม่อีทนะคะที่พาเรามาตักบาตรแล้วก็มาเดินชมตลาดนะคะแถมยัง ซื้อของตักบาตรให้เราด้วย <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้ามาอุทัยใหม่แล้วก็จะมาแวะอีกนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะเชิญมาเที่ยวอุทัยกันค่ะ
ค่ะอุทัยเป็นเมืองเล็กๆแต่มีมนต์เสน่ห์เนาะมันเป็นเมืองที่สงบอะสงบแบบน่ารักน่ารักอะอบอุ่นนะคะ
ค่ะ ใช่อบอุ่นค่ะ
ค่ะ มาอีก
เชิญค่ะ
จะต้องถ้ามาจะพยายามมาทุกปีนะคะ <laughs> รถ
ค่ะ